ไหน เลขอะไรอ่ะ เลข3ลูกเลข3ต่อเลย เก่งมาก เอามาต่อใหม่ครับต่อให้มันเต็มแล้ว เลขอะไรครับ โอ้เลข8ใส่ให้มันถูกทางสิ หมุนอีกฝั่งนึงมันผิดทางอ่ะหมุนทางนึง ไม่ใช่อีกทางนึง นั่นแหละถูกต้อง โอเค
มาอามา
เอามาครับ เลขอะไร เลข4ใส่ครับ เห็นยัง โอเค ถูกต้อง
มา มา
เอามาต่อให้เต็มเร็ว เอามาต่อให้เต็ม เลขอะไร โอเคเลข6เก่งจังเลยไหนใกล้เต็มแล้ว
มามา มา
เอามาอีกครับ อันนี้เลขอะไรครับ เลข2เหรอ
ไป
ต่อเลย เลขอะไรอ่ะ เจอเปล่าเจอเปล่าอ๋อ โอ้เก่งจังเลย เก่งจังเลย เลขสุดท้ายเลขสุดท้ายเอามาต่อให้เต็มแล้ว โอ้โห เก่งมาก เก่งค่ะ